สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเป็นเด่นตัวเดียวนะคะ สูตรใหม่ งวดแรกนะคะได้5เข้าที่5หลัก10งวดต่อมาได้3เข้าที่3หลักหน่วยงวดต่อมาได้1เข้าที่1หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ ได้8เข้าที่8หลักหน่วยงวดต่อมาได้7นะคะเข้าที่7หลักหน่วยแล้วก็ หลัก10นะคะงวดต่อมาได้1เข้าที่1หลักหน่วยงวดต่อมาได้7เข้าที่7นะคะหลักหน่วย ส่วนตัวเลขงวดถัดไปนะคะ9นะคะบวก5เป็น14 14นะคะบวก8เป็น22 22บวก7นะคะเป็น29 29นะคะ บวก8นะคะเป็น37 37บวก1เป็น38นะคะ ตัวเลขงวดถัดไปนะคะที่ได้นะคะ ก็คือ8นะคะ วิธีคำนวณนะคะตามนี้เลยนะคะทุกคน